สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรพาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์นะคะ ตรงนี้เป็นอำเภอดอนเจดีย์เยื้องๆกับโรงเรียนบรรหารของดอนเจดีย์นะคะ มาอยู่ที่ร้านกินแหลกบุฟเฟ่นะคะ นี่ค่ะ ชื่อร้านกินแหลกบุฟเฟ่กระทะร้อนจิ้มจุ่มซีฟู้ดนะคะ นี่ หัวละ199 บาทค่ะคุณผู้ชม ฟรีน้ำนะคะ คุณผู้ชมคะ ไปเดี๋ยวเราดูภายในร้านค่ะ ภายในร้านนี่เลยนะคะ ภายในร้าน นี่กว้างมากหลายสิบโต๊ะเลยนะคะ คุณผู้ชมเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะก็ เวลา ตักอาหารไปก็ตักไปแต่พอที่เราจะอิ่มนะคะ ไม่อิ่มมาเอาใหม่ ถ้าเหลือแล้วโดนปรับนะคะ ขีดละ50 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ผู้ใหญ่หัวละ199นะคะ เด็กสูงไม่เกิน130 99 บาทนะคะ เด็กสูงไม่เกิน100ฟรีนะคะ เตาหมูกระทะเตาย่าง เติมถ่านฟรีนะคะ
เตากระทะฟรีครับ เตาย่าง
เตาย่าง59นะคะ แล้วก็เตากระทะเขาให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชม นี่อันนี้เป็นรายละเอียดของร้านนะคะคุณผู้ชม ชื่อร้าน อันนี้จะเป็นละมีของมากมายเลยคุณผู้ชมคะนี่เป็นลูกชิ้นย่างนะคะ ลูกชิ้นย่างไม่มีโยกนะคะ คุณผู้ชม ขนมจีบนะคะ ข้าวผัดโอ้โหฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวคุณผู้ชมไล่ให้ดูทีละอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นผัดหอยลายนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรเนาะ อะไรทอดสักอย่างหนึ่ง นะคะ แล้วก็ นี่คุณผู้ชมน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ มีไส้กรอกด้วย มีลูกชิ้นปลานะคะอ่ะเดี๋ยววนแถบโน้นค่ะคุณผู้ชม ไส้กรอก นะคะ เกี๊ยวทอดข้างในนะ อันนี้น่าจะเป็นไข่นกกระทานะคะ ไข่จ้อนะคะ เป็นเกี๊ยวกรอบ อันนี้ไส้กรอกพันเบคอนนะคะ
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
เป็นไฟราย อะไรนะคะสำชุกสำชุกอ๋อ
มาจากไหนฮะ
ไปลงช่อง YouTube ค่ะ
อ๋อครับ
น้ำจิ้มก็มี2อย่างนะคะ จะเป็นแบบซีฟู้ดแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ คุณผู้ชมยังไม่หมดแค่นี้นะคะ มีข้าวโพดคลุกเนย ขนมหวานมีอันนี้เป็นวุ้นนะคะ แล้วก็เป็นขนมเค้ก อันนี้เป็นของหวาน นี่เป็นรสช่องไทยนะคะ ส่วนตัวนู้นจะเป็นแตงไทย อันนี้เป็น ขนมปังแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นสลิม เฉาก๊วยนะคะ นี่บรรดาข้าว ของหวาน เยอะมากคุณผู้ชม ของหวานทั้งนั้นเลย แล้วจะมีพลาสติกนะคะ ปิดไว้นะคะกันแมลงวันนะคะ สะอาดนะคะ คุณผู้ชม แล้วนี่เป็นผลไม้มะม่วงฝรั่ง มะม่วงสดก็มีนะคะ แล้วก็ มีแตงโมสับปะรด อันนี้เป็นบรรดาของหวานอยู่บนเรือนะคะ คุณผู้ชมนี่อยู่บนเรือแบบนี้ อ่ะคราวนี้เรามาดูของทะเลกันบ้าง นะคะไข่ก่อนเลยนะคะ ไข่นี้ก็หยิบไปจะกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เส้นบุกวุ้นเส้นนะคะ นี่บรรดาเห็ดต่างๆค่ะคุณผู้ชม นี่บรรดาเห็ดนะคะ แล้วก็มีผักบุ้ง ผักกาดขาวนะคะ อันนี้หอยหมดแล้วจะเขาก็มาเติมนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นของทะเลนะคะ เป็นปลาหมึก มีกุ้งนะคะ มีปู อันนี้กุ้งนะคะ แล้วก็ทางนี้จะเป็นหมู มันหมูนะคะ แล้วก็ปลาหมึกกรอบ มีตับนะคะ แล้วก็หมูเลือกเอานะคะ จะเอาหมูหมักแบบไหนนะคะคุณผู้ชม มีหมูมีไก่นะคะ แล้วก็ ปลาหมึกนะคะ แล้วก็หมูบดนะคะ คุณผู้ชม นี่มาเลือกได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ นี่บรรดาภายในร้าน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ยังไม่5 โมงค่ะคุณผู้ชม ลูกค้ายังมาไม่เยอะต้องเย็นๆนะคะ เย็นๆหน่อยแล้วโอ้โหคนเยอะมาก นะคะ คุณผู้ชม นี่ก็บรรดาถ้วยชามนะคะ ส่วนทางนี้จะเป็น เรื่องยำนะคะ คุณผู้ชมที่เขาก็จะเอาผ้ามุ้งมาคลุมไว้นี่ค่ะ ยำเองเลยนะคะ คุณผู้ชม เราชอบรสไหนนะคะยำเองเลย คือได้รสชาติตามใจเราชอบแน่ เพราะว่าเราจัดการยำเองนะคะ แล้วนี่เป็นเครื่องยำทั้งหลายแหล่นะคะ คุณผู้ชม อันนั้นเป็นมะเขือเทศ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นหม้อลวก จัดการเองเลยนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ แล้วก็มีครกนี่ส้มตำนะคะ ส้มตำก็ต้องตำเองนะคะ ไม่มีใครตำให้เราต้องตำเองนะคะ เพราะว่ารสชาติจะได้ถูกปากเรานะคะ มีหอยมีปูนะคะ รสชาติ เครื่องของส้มตำนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ส่วนน้ำนี่ก็ฟรีนะคะ ก็มีน้ำอัดลมก็มีนะคะ คุณผู้ชม เลือกเอาเลยนะคะ ว่าจะเอาน้ำแบบอะไรแบบไหนนะคะ ร้านกินแหลกนะคะนี่ นะร้านกินแหลกนะคะนี่ รายละเอียดเขาอยู่นี่เลยเหมือนที่เราจับภาพให้ดูตรงโน้นนะคะเติมถ่านได้ฟรีนะคะเตาปิ้งย่างนะคะเพิ่ม59 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเตาของ หมูกระทะไม่คิดตังค์นะคะฟรี โอเคนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเราว่าได้อะไรกันไปบ้าง จริงๆแล้วถ้าเกิดเย็นๆมืดๆคนจะเต็มนะคะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เรามาตะวันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมืดๆแล้วคนเยอะนะคะคุณผู้ชม เราก็มานั่งย่างกัน อย่างสนุกสนานโอเคนี่ คุณผู้ชมคะ ดูว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้สภาพของปู ส่วนอันนี้สภาพของกุ้ง ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงนะคะคุณผู้ชมคนก็จะเริ่มเยอะขึ้น ยิ่งตอนเย็นๆมืดๆคนจะมาเยอะนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาหาไม่ยากนะคะคุณผู้ชม ก็คือ ถ้ามาจากทางสุพรรณบุรีนะคะร้านอยู่ซ้ายมือเลยนะคะแต่ถ้ามาจากทางองค์ดอนเจดีย์นะคะต้องไปยูเทิร์นรถนะคะ ร้านหาไม่ยากติดกับเคอรี่ของดอนเจดีย์นะคะนี่ รถเคอรี่จอดเต็มเลย ติดกับศูนย์เคอรี่ดอนเจดีย์เลยนะคะร้านกินแหลกบุฟเฟ่นะคะหัวละ199มีน้ำพร้อมเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม ลองนะคะคุณผู้ชมคะลองมาดูนะคะว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ถูกใจถูกปากคุณผู้ชมหรือไม่นะคะเชิญท้ามาลองดูนะคะ ร้านกว้างโล่งนะคะไม่อับนะคะคุณผู้ชมเนี่ยติดถนนเส้นใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ถ้าเกิดใครมานะคะที่ร้านกินแหลกบุฟเฟ่นะคะรถใหญ่ต้องเข้าไปจอดข้างในนะคะมีที่จอดรถด้านในนะคะ ค่ะเนี่ยมีที่จอดรถด้านในนี่เห็นไหมคะคนเยอะแล้ว ปอ ไม่เอามาให้โปรแกรมอันหนึ่งอะ คนเยอะแล้วค่ะเนี่ยข้างในเป็นที่ลานจอดรถนะคะต้องเอารถมาจอดด้านใน คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าพอเริ่มเย็นคนจะเริ่มมาเยอะมาก นะคะข้างในก็มี เตาติดไว้ให้รอ ซัพพอร์ต เนี่ยค่ะ คนเยอะนะคะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วอะค่ะ ข้างในนี้ก็มีอีกนะคะ ค่ะข้างในนี้อีก อยู่ดอนเจดีย์นะคะ อยู่ดอนเจดีย์นะคะ คุณผู้ชมใครผ่านมาแวะได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าทางมายังไงนะคะ คุณผู้ชม นะคะ แล้วก็ ลองมาชิมดูนะคะ ต้องมาทดลองด้วยตัวเองนะคะ คุณผู้ชม โอเคนะคะ คุณผู้ชมคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ป้าพรเสมอมานะคะ แล้วก็ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ